หากคุณกำลังหาร้าน Robux แรงๆเหมือนกับกลิ่นตัวคุณแล้วก็ผมขอไม่แนะนำเพราะตัวคุณโคตรหอม แต่ว่าร้าน Robux เกรด 5 นั้นหอมกว่าโอเชียนบัคไปเติมกันได้แล้วที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
อยากกันมากใช่ไหมอยากให้ผมเล่นเกมตามกระแสนะทุกคนครับแบบ My Restaurant หรือว่าเกมอะไรก็ตามแต่ทุกคนครับผมบอกแล้วไงว่าผมไม่เล่นครับทุกคนอุ้ยอันนี้เกมอะไรวะเนี่ยเอ้า My Restaurant เหรอเอ้า สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่กับผม noticekung นั่นเองครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมของ My Restaurant นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้กระแสมาแรงมากๆนะครับซึ่งเกมเนี่ยเพิ่งสร้างเมื่อโอ้โหแบบเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมทุกคนนะแต่ว่าคือเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดังมากนะผมทุกคนนะเพราะว่าคือมันเพิ่งมาดังตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นค่ายของเกม Big Game นั่นเองนะครับผมทุกคนนะซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสมันมาแรงมากนะผมทุกคนนะยอด visit นี่คือแบบพุ่งแบบเยอะมากนะครับผมทุกคนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไอเกมแบบ Restaurant Tycoon เนี่ยทุกคนนะมันมาแรงมากใช่ไหมทุกคนนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย My Restaurant เนี่ยมาแรงกว่านะครับแต่ว่าเกมเขาเนี่ยเหมือนจะสร้างไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับทุกคนนะแต่ว่าคือเหมือนเขาแบบใช้เวลาทำเกมนานหรือเปล่านะผมทุกคนนะเลยแบบว่ามาทำการแบบเพิ่งเปิดใช้งานนั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แบบผมเห็นคนแบบว่าบอกผมเจอนะทุกคนนะว่าพี่ครับทำคลิปอาร์เซนอลแบบว่าสอนทำ skin วัวนะครับคือมันไม่ใช่แนวผมไงทุกคนนะครับแต่ว่าคือถ้าแบบจะมารีวิวเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้แนวผมนะครับแล้วผมก็ลิงสังเกตเห็นเว้ยทุกคนนะครับไม่ใช่แบบว่ากูทำตามกระแสนะเว้ยแต่ว่าคือก็ตามกระแสก็ได้ว่าทุกคนครับอ่ะซึ่งมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมาแรงมากๆนะครับคนไทยเนี่ยได้รับความแบบสนใจมากนะผมนิยมทำการเล่นเกมนี้กันแล้วมันก็เป็นประเด็นข้อถกเถียงเรื่องดราม่านะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะวันนี้เนี่ยผมมารีวิวกันนั่นเองนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันจะดีหรือมันจะแย่นะผมทุกคนนะมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะผมทุกคนนะซึ่งผมบ่นไปประมาณ2นาทีกว่าแล้วนะครับผมทุกคนนะไป let's go
บิ๊กเกมภูมิใจนำเสนอ
Restaurant Tycoon โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ My Restaurant นะครับผมทุกคนนะโอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนนะซึ่งผมเนี่ยได้ทำการเล่น tutorial แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มาเล่นก่อนละกันนะครับเชิญครับผมคุณลูกค้านะครับโอเคเรามาทำการต้อนรับกันดีกว่านะครับเพราะว่าผมเห็นแบบลูกค้าเข้าแล้วไงทุกคนครับแบบค่อนข้างที่จะแบบมีคนรวยมารีวิวกันเยอะนะครับผมทุกคนเช่นแบบพวกโดมินัสอะไรเงี้ยแบบคนดังอะไรเงี้ยทุกคนนะผมก็อยากจะแบบได้บ้างนะผมทุกคนนะพวกคนดังอะเนาะวันนี้เราก็มีเชฟนะผมทุกคนนะมาทำการต้อนรับมันเองแล้วก็มีชั้น2นี่คือ 4,500 บาทนะครับผมทุกคนนะส่วน Robux เนี่ยใช้50 บาทโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาทำการส่งเสริมเขาขึ้นก่อนดีกว่านะผมทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเริ่มเข้าร้านเรามากันแล้วนะครับตอนนี้เขาสั่งอะไรทุกคนครับเราทำการแบบเอาเมนูเขามาก่อนนะครับอันนี้คืออะไรแฮมเบอร์เกอร์นะผมทุกคนหรือว่าแซนด์วิชโอเคทำการทอดไข่ก่อนนะผมไข่ดาวฮะแล้วตอนนี้คือทำอะไรต่อครับตอนนี้คือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณเพชรทอนแล้วกันนะครับทุกคนฮะเรามีหน้าที่เสิร์ฟลูกค้าครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีลูกค้าแบบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แบบผมเนี่ยทำอะไรได้มากไม่พอนะครับซึ่งผมก็ได้จ้างเชฟมานั่นเองนะครับโอเคเชฟเขาทำก่อนแล้วกันนะทุกคนครับโอเคทำการเสิร์ฟก่อนปึ๊บเรียบร้อยครับผมทุกคนนี่ให้ไปแล้วครับตอนนี้เราก็ให้อาหารเขากินนะครับผมอันนี้คือเหมือนจะเป็นแบบ My Restaurant นั่นเองนะครับผมทุกคนนะมา เรามาทำการทำอาหารกันดีกว่านะผมทุกคนนะตรงนี้คือ shop นั่นเองครับยุ่งอะไรไว้ต้นกล้าเนี่ยแม่งทุกคลิปเลยนะมึงอ่ะ shop โอเคเราไป shop กันดีกว่านะครับตรงนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นแบบอาหารนะผมทุกคนนะเพื่อแบบว่าทำให้อาหารเราเนี่ยมันทำสะดวกมากขึ้นนะครับผมทุกคนนะหรือว่าอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณเนี่ยได้เปรียบมากขึ้นนะครับทุกคนนะจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถซื้อได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงินผมค่อนข้างน้อยนะครับแล้วเราก็กลับไปที่เดิมกันดีกว่านะครับผมโอเคนะโอเคงั้นเราก็กลับไปที่เดิมดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำการเสิร์ฟเขาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือเขาเอาเมนูอะไรเนี่ยแล้วก็ทำการรับบริการลูกค้าก่อนนะครับทุกคนนะแล้วก็ทำการทำอาหารนะครับผมตอนนี้คือเรามีโอกาสทำอะไรบ้างครับทุกคนนะโอเคเราเอาไปเสิร์ฟกันดีกว่านะครับผมทุกคนนะตอนนี้คือพุดดิ้งนะครับเอาไปเสิร์ฟดีกว่าฟึบตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้ากันมาแล้วนะครับผมทุกคนนะ There are no available to serve นะครับทุกคนนะตอนนี้ได้แล้วแล้วก็เอาจานไปทำการล้างจานนั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคลูกค้าเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผมทุกคนโอเคสวยครับผม มาตรงนี้คือได้จานแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหกระโดดข้ามแบบโต๊ะที่ลูกค้ามากินอยู่ด้วยนะครับเป็นการเสิร์ฟที่ดีมากๆนะครับผมโอเคเสิร์ฟไปแล้วผมต้องใช้ตอนนี้เขาจะเอาอะไรทุกคนครับโอเคเราได้เมนูแล้วใช่ไหมทุกคนครับเราทำการช่วยเขากันแบบอีกแรงนึงแล้วกันนะครับผมทุกคนนะจะได้ทำให้อาหารเราเนี่ยทุกคนครับออกมาได้เร็วมากขึ้นนะครับผมทุกคนนะโอเค เราไปทำการสำรวจกันดีกว่านะครับผมทุกคนนะว่าลูกค้าเลยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหผมอยากจะถามความรู้สึกของคุณหน่อยครับผมเวลาที่กินร้านเราเนี่ยรู้สึกไงบ้างผมรู้สึกว่าร้านนี้แม่งค่อนข้างที่จะน่าปิดมากเลยนะผมอ้าวเฮ้ยแล้วแม่งก็ไปเงี้ยเหรอเอ้า โอ้จบเลยนะครับผมทุกคนนี่เขาไปอย่างนั้นเลยเหรอทุกคนครับไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้เราเอาล้างจานก่อนละกันนะครับในตอนนี้โอเคเราเอาพุดดิ้งไปเสิร์ฟเขานะครับผมใครอยากจะได้อะไรบ้างครับเดี๋ยวผมขอเสิร์ฟก่อนละกันเด้อทุกคนครับกดตัว E นะครับผม กดตัว E นะครับแล้วก็ทำการเอาเงินนะครับผมทุกคนนะลูกค้าเขาก็จะจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับแต่ว่าคนอีกคนนึงเนี่ยเขาก็กินเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับโอเคตรงนี้คืออะไรนะทุกคนนะครับอันนี้คือคนที่เขาสั่งนะครับผมทุกคนโอเคเรียบร้อย มารับพนักงานก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้คนค่อนข้างที่เยอะนะครับโอเคโอเคนี่นะครับผมทุกคนไอ้ต้นกล้าเป็นไรวะทุกคนครับถ้ามันจะเหยียบหัวอีกทีนึงผมบอกเลยนะว่าผม unfriend มาแล้วนะเว้ยทุกคนครับ โอเคโอเคต้นกล้าโอเค กู unfriend มึงละบ๊ายบาย บ๊ายบายต้นกล้า unfriend แล้ว <laughs> บ๊ายบายเฮ้อ เหยียบหัวกูนักใช่ไหมเหยียบหัวกูนักใช่ไหมหืมเหยียบหัวกูนักใช่ไหมโอเคครับผมเดี๋ยวผมทำการต้อนรับเขาก่อนละกันนะครับนี่ไง มึงเหยียบหัวกูใช่ไหมต้นกล้ากูบอกว่าไงกูไม่ชอบกูไม่ชอบโอเคเก็บเงินก่อนนะครับผมทุกคนนี่ไงไอคนที่มันชอบเหยียบหัวนะครับมันต้องโดนผม unfriend เว้ย unfriend มันต้อง unfriend เว้ยทุกคนครับเรียบร้อย unfriend ไปนั่นแหละทุกคนครับสุดยอดสุดยอดไปเลยว่ะทุกคนครับ <laughs> ผม unfriend เขาจริงๆนะผมทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูกันนะผมทุกคนนะว่ามันจะมาร้องขอผมขนาดไหนเนี่ย แกล้งน้องเขานะผม แต่ว่าคือมันแบบทำให้ผมปั่นป่วนจริงเว้ยเออผมก็ต้อง unfriend เขานะครับทุกคนนะ <laughs> เป็นการทำตัวอย่างที่ดีมากนะครับ โอเค เราทำการทำอาหารกันต่อดีกว่านะครับ รู้สึกว่าเราจะมีเตาอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ นี่ร้านอาหารเราเนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ มันก็เลยทำให้โอ้โห ลูกค้านี่คือแบบว่าค่อนข้างน่ากลัวนะผมทุกคนนะ กูว่ากูไม่รับเขาดีกว่าเว้ย มา โอเค เอาร้านค้าไปเสิร์ฟก่อนนะครับผมทุกคนนะ สินค้าของเรานั่นเองนะครับ โอเค ใครอยากได้ครับผมทุกคน ต้มยำกุ้ง โอเคก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยผมทุกคน ผมจะไม่รับเขาเว้ยทุกคนแกล้งแม่ง โอเค เราทำการเอา food นี้ไปเสิร์ฟก่อนแล้วกันนะครับ There are no available stove เว้ย ตอนนี้คือเหมือนคนเขากำลังจะทำอยู่นะครับทุกคนฮะ โอเค ลูกค้าเขาแบบว่า กินเสร็จเรียบร้อยนะครับเราต้องทำการเอาจานไปเก็บไว้ทุกคนนะครับ โอเค ก็รู้สึกว่า My Restaurant เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นเพลินอยู่นะครับผมทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการตรวจสอบร้านเขาดีกว่านะครับ ว่าร้านคนอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมอาจจะได้inspiration หรือว่ากำลังใจนะครับในการทำร้านต่อไปเว้ย อันนี้คือร้านของคุณแบงค์ริวนะครับทุกคนนะโอ้ยเราสามารถทำการเข้ามาได้ โอ้โหทุกคนครับ คือแบบมีอะไรแบบว่ายุ่งยากไปหมดนะครับผมทุกคน แต่ว่าคือร้านเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับ เราสามารถทำการ teleport ไปได้ถึงชั้น 4 เลยนะครับผมทุกคนนะโอ้โหลูกค้ามากันเยอะมากเลยว่ะทุกคนครับเราลงไปชั้นล่างดีกว่านะครับผมโอ้โหร้านเขานี่แบบอลังงานการสร้างเวอร์นะครับผมทุกคนนะโอ้โหคนมากันเยอะมากนะครับโอเค ซึ่งเป็นร้านของเขานั่นเองนะครับผมทุกคนนะอะไรมันจะรวยขนาดนั้นวะอันนี้ก็คือร้านของใครเนี่ยเอ็นก๊อก2010นะครับ Restaurant 363 customer serve โอเคครับผมอันนี้คือร้านใครเนี่ยโอ้โหลูกค้าที่เต็มเหมือนกันนะครับกลับมาที่ร้านตัวเองโอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคนครับรู้สึกว่าร้านตัวเองเรายังไม่ค่อยได้ทำอะไรที่มันแบบค่อนข้างที่จะลงทุนเลยนะผมทุกคนนะซึ่งร้านเราเนี่ยต้องเอากับเขาหน่อยนะครับโอเค เราไปที่ shop กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวรอตังค์เรา300ก่อนนะครับผมทุกคนใครที่เล่นเป็นช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะผมทุกคนนะแบบ ignorant อะไรนิดนึงนะครับโอเค เราทำการเสิร์ฟเขาดีกว่านะครับปึ๊บ ยังไงเนี่ยอันนี้คือผมต้องเสิร์ฟใครโอเคทำอาหารก่อนนะครับทุกคนนะตอนนี้เอาไปเสิร์ฟดีกว่าครับผมตอนนี้โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมฟืบเสิร์ฟต่อนะครับผมตอนนี้โอเคนี่ให้ร้านอาหารของคุณนะครับเดี๋ยวผมไปทำการเสิร์ฟดีกว่านะครับผมทุกคนนะคุณลูกค้าเชิญนั่งเลยครับเดี๋ยวผมไป shop ก่อนนะตอนนี้โอเคซื้อดีกว่านะผมทุกคนนะน่าจะมีอะไรให้ผมซื้ออยู่นะตรงนี้คืออะไรเนี่ย150 600โอ้โห มันก็จะเริ่มแบบแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ Robux 25 Robux ครับผมอันนี้คือพื้นนั่นเองนะทุกคนนะเราสามารถทำการตกแต่งได้แต่ว่าตอนนี้ยังแล้วกันนะ sell item เราสามารถ sell อะไรได้บ้างตอนนี้ผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะเว้ยทุกคนครับ75 customer ผมว่าผมซื้อที่นั่งใหม่ของลูกค้าดีกว่าทุกคนครับหรือว่าคือผมจะไปจ้างแบบพวก staff มาดีกว่าทุกคนครับนี่ไง150 450นะครับผมทุกคนนะแจ็คโอเคทำการจ้างเดวิดมาก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นพนักงานเสิร์ฟเว้ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมทุกคนโอเค จะได้แบ่งเบาภาระเราไปเยอะนะครับ เราทำการไปร้านอื่นดีกว่านะครับทุกคนนะผมเนี่ยมีปัญหามากเลยนะเว้ยทุกคนครับเวลาที่ผมแบบค่อนข้างที่จะ blank space นะผมทุกคนหรือว่าเว้นระยะแบบช่วงแบบเวลาผมพูดนะครับทุกคนนะแล้วมันก็อาจจะมีปัญหาเว้ยทุกคนนะครับทำให้มัน blank space ไปนะผมหรือว่าเกิดอาการว่างเว้ยเพราะว่าผมสะอึกอยู่นะครับไม่อยากสะอึกเลยว่ะทุกคนอันนี้คือร้านเขานี่คือเต็มไปด้วยลูกค้านะผมทุกคนนะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับอันนี้คือพนักงานเสิร์ฟมาเริ่มมาแล้วผมทุกคนนะโอ้โหเป็นการทำให้ร้านนั้นเนี่ยเริ่มมีคนมากขึ้นนะครับทุกคนนะเห็นไหมจะมีเจ้าเดวิดเนี่ยผมทุกคนนะมาทำการเสิร์ฟนั่นเองนะครับผมรู้ว่าเป็น waiter นั่นเองโอเคเรียบร้อยครับผมทุกคนเฮ้ยผมว่าเกมนี้ก็ถือว่าเล่นเพลินอยู่พอได้นะผมทุกคนนะดูซิเดวิดไปต้อนรับเขาซิเดี๋ยวผมต้อนรับเองก็ได้นะครับไม่เป็นไรโอเคได้เงินนะครับผมทุกคนดูซิว่าเขาจะทำไงปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอเค ทุกคนครับทำการทำอาหารดีกว่าแล้วก็ไปเสิร์ฟให้เขานะครับปึ๊บ โอเค ก็น่าจะเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยถือว่าถูกใจมากๆนะครับ เพราะว่าคือ Restaurant Tycoon เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยกับเกมนี้มันต่างกันเยอะไหมนะครับผมทุกคน แต่ว่าคือค่อนข้างที่จะแบบชอบใจมากๆนะผมทุกคนนะสำหรับเกมนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นบ่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนนะ ขอให้ประมาณสัก 9.8 เต็มเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนเต็ม 10 นะ เออเดี๋ยวผมจะมาแบบถ้า part 2มานะเว้ยทุกคนนะบอกเลยว่าผมเล่นโหดแน่ๆเว้ยอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคนละไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำรายการคลิปแบบนี้อีกนะครับผมทุกคนนะถ้าชอบใจเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยทุกคนครับส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมทุกคนอยากให้ผมทำ map อะไรต่อนะครับก็สามารถเมนต์มาได้เลยนะใต้คลิปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วผมเจอกันครับบ๊ายบายจุ๊บฟิวเจอกันนะผม